สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมนำเหรียญของหลวงพ่อแก้วเกสาโรปี19นะครับ เป็นเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับเพื่อนๆมาให้เพื่อนๆชมกัน ก็เป็นเหรียญเก๊อีกแล้วเพื่อนๆน้องเขาก็เช่ามาอีกแล้ว โอ้โหเช่ามาเยอะแยะมากมายปัจจุบันวันนี้ผมเพิ่งเข้าไปซื้อของ ดูของใน Lazada ก็เจอพระเก๊มากมาย เหลือเกินนะครับเพื่อนๆจะเช่าจะหาอะไรก็ต้องเช็คกันก่อนนะ ใน Lazada มีหรือเปล่าปัจจุบันเนี่ยหุ้มกรอบแบบกรอบเก่าๆกรอบเงินนะครับ ก็ไม่ใช่เงินแท้นะครับแต่ทำให้เก่ามีเยอะแยะมากมาย หลวงพ่อแก้วเกสาโลเนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ถ้าใครพบใครเจอ อย่าเพิ่งรีบเช่านะครับเหรียญรุ่นนี้มีเก๊และก็เก๊ดีด้วยอย่างเหรียญที่ผมให้เพื่อนๆดูอยู่เนี่ยก็เป็นรูปเขาเรียกพระปิดตาหรือพระควัมปตินะครับ ก็จะมียันล้อมนะครับเป็นเหรียญรูปไข่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเพื่อนๆข้างล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อแก้วเกสาโล19 19ก็คือปีจัดสร้างนะครับที่ออกพ.ศ. 2519ส่วนโค้ดเนี่ยนะครับเราดูมุมนี้ มุมขาโต๊ะด้านขวานะครับเพื่อนๆ ก็เป็นรูปพระปิดตาพระควัมปติ นะครับเขาเรียกว่าเอกคตาก็คือ1ใน80พระอรหันต์ ใน 1,250 รูปของพระพุทธเจ้า นะครับที่มีความเป็นเลิศนะครับ ทีนี้เพื่อนๆดูด้านหลัง นะครับก็จะมียันล้อมนะครับ จะมี พระอักขระล้อมล้อมยันไม่ใช่ยันล้อมอักขระ ล้อมยันแล้วก็มีตัวนะเนี่ยนะครับ ดูหูเหรียญนะครับเพื่อนๆเหรียญเนี่ยก็น้องเขาเช่ามา อยู่ในกรอบแบบนี้ก็ดูยากนะครับเพื่อนๆแต่จริงๆเหรียญรุ่นนี้ถ้าเพื่อนๆเจอพอดูพิมพ์ดูหน้าปั๊บนะครับ สังเกตได้เลย ตรงมุมด้านขวา ขาโต๊ะนะครับโค้ดจะต้องคมนะครับมีความชัดเจนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสนิดหนึ่ง ตรงนี้ ค่อนข้างที่จะดูยากนิดหนึ่งเวลาทำกลางคืน เนี่ยครับเพื่อนๆเราจะเห็นเป็นโค้ดอยู่นะครับ ก็ตอกลงไปที่มุมขาโต๊ะเวลาผมเอียงแล้วก็จะไม่ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นในเวลาการดูเนื้อหาเนี่ยเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะครับ กระไหลทองก็เป็นกระไหลที่ไม่ธรรมชาติเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพยายามสไลด์เพื่อนๆดูนะครับ ดูเนื้อหานะครับ ดูร่องมือ นะครับเนื้อกระไหลทอง กระไหลทองก็ต้องบอกว่าผิดธรรมชาติครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญรุ่นนี้นี่ผมบอกว่าเก๊ดีฝีมือดีนะครับ ใครพบใครเจอไม่แม่นอย่าเช่าเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆ โดนแน่นอนเพราะว่าเหรียญสวยๆหลักหมื่นนะครับเหรียญนวะติดแสนนะครับเพื่อนๆก็ศิษย์เอก ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะครับ เล่นพระเดี๋ยวนี้ต้องระวังนะครับเพื่อนๆจะเช่ารุ่นไหนอย่างไรแล้วแต่ ลองแวะเข้าไปเช็คดูใน Lazada ใน Shopee นิดนึง ปัจจุบันเนี่ยโรงงานทำมาขายเยอะแยะมากมายเกินมากนะครับแล้วก็ทำเลียนแบบของเก่า เราดูด้านหลัง นะครับ ดูที่พื้นเหรียญ เราจะเห็นนะ ถึงแม้จะมีการปั๊มมีการซ้อนของยันแต่ก็ยังขาดความคม เพราะว่าเนื้อหาไม่ธรรมชาตินะครับดูที่พื้นเหรียญ เหรียญอย่างนี้มีการผ่านการล้างมานะครับ เพื่อนๆดูตัวยันนะครับ ตัวนะก็จะมีการซ้อน ตัวอักขระ ตัวมะนะครับ ด้านข้างพวกนี้ก็จะมีการซ้อนเหรียญอย่างนี้ล้างมาแน่นอน แต่ก็เป็นเหรียญเก๊นะครับไม่ใช่เหรียญแท้ นะครับเพื่อนๆการเช่าพระที่เขาจะ หุ้มกรอบให้เราเนี่ย เวลาเราไปดูเนี่ยเราก็จะดูได้ยากเพราะว่า ตัวตัดต่างๆยุคมันต่างกันตัวตัดอ่านมีหลายตัวแต่มันบ่งบอกถึงยุคเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเช่าพระถ้าหุ้มกรอบเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงเลยนะครับเพื่อนๆมาดูที่หูเหรียญกันนะครับ หูเหรียญก็ดูดีนะครับ แต่จริงๆปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ผมพูด นะครับการเก๊ฝีมือถอดพิมพ์บล็อกซิลิโคนเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะดูยากนิดนึง ก็มีแสงสะท้อนนะครับ ดูที่ร่องมืออีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆ ครับ ก็นำมาให้เพื่อนๆชมกันจะได้ระวังกันไว้ ว่าเหรียญนี้เก๊ อย่างไรนะครับเพราะปัจจุบันอย่างที่ผมพูดได้เลยพระเครื่องหากินได้ง่าย การเก๊ออกมามากมาย นะครับกลัวเพื่อนๆจะไปโดนกันนะครับโดนไม่แพงไม่เป็นไรครับโดนแพงนี่ เปล่าประโยชน์นะครับเงินเราแท้ ก็ได้เหล็กมา ดีๆนี่เอง แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะเช่าพระเหมือนเช่าใน Lazada นะครับ ที่บางคนบอกว่าอยู่ที่ใจอยู่ที่จิตนับถือนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพื่อนๆแต่ถ้าเราจะพระพุทธคุณ ถ้าเราจะคิดว่าเช่าไปแล้วเบื่อเราไว้ออกต่อเราก็ต้องเล่นพระแท้นะเพื่อนๆพระแท้มีจำนวนจำกัดมีปริมาณการสร้างที่แน่นอน แต่พระเก๊ ไม่มีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเช่าการหาต้องระวังนะครับ ดูกระไหลทองผิดธรรมชาติเห็นไหมครับ การทำกระไหลคือขาดความประณีตพระเก๊ทำยังไงก็ทำไม่ประณีตนะครับเพื่อนๆก็นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งก่อนจาก ลากันคืนนี้นะครับ ก็ ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามเพื่อนๆถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอให้ข้ามไปนะครับ ขอบคุณครับ